โปรแกรมจิต 365 วัน ฝึกจิตใต้สำนึกวันที่ 66 รากในใจนี้ โปรแกรมสมองให้ยืนหยัด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วันที่ 66 ของการเดินทางเข้าสู่ภายใน วันนี้เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่ง ที่เราจะได้มีโอกาสมอบเวลาอันมีค่าให้กับตัวเองอย่างแท้จริง เวลาที่จะได้กลับมาเชื่อมโยงกับแก่นกลางของชีวิต กับความสงบอันเป็นรากฐานที่แท้จริง ซึ่งอยู่ภายในตัวเราทุกคนเสมอมา ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว โลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความท้าทาย และข้อมูลข่าวสารมากมายที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละวัน เป็นเรื่องธรรมดาที่เราอาจจะรู้สึกโคลงเคลง หวั่นไหว หรือบางครั้งอาจรู้สึกราวกับว่าเท้าของเราไม่ได้แตะอยู่บนพื้นดินที่มั่นคง เราอาจจะรู้สึกกระจัดกระจาย เหมือนพลังงานของเราถูกดึงออกไปในหลายทิศทางจนอ่อนแรง
แต่วันนี้เราจะกลับมาบ้านครับ กลับมาสู่บ้านที่ปลอดภัยที่สุด นั่นคือร่างกายและจิตใจของเรา เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะหยั่งรากของเราลงไปในผืนดินอันยิ่งใหญ่ ผืนดินที่เป็นดั่งอ้อมกอดของมารดาแห่งโลก เพื่อที่เราจะได้กลับมาสัมผัสถึงความมั่นคง ความสงบนิ่ง และพละกำลังอันไร้ขีดจำกัด ที่พร้อมจะหล่อเลี้ยงเราอยู่เสมอ และนี่คือกระบวนการของการฝึกจิตใต้สำนึกของเรา ให้จดจำสภาวะแห่งความมั่นคงนี้ไว้ เพื่อให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราในทุกย่างก้าวของชีวิต ขอเชิญคุณ ค่อยๆขยับร่างกายเล็กน้อย เพื่อหาท่านั่งหรือท่านอนที่สบายที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ อาจจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้ โดยวางฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ราบสนิทไปกับพื้น หรืออาจจะเป็นการนั่งขัดสมาธิบนพื้นนุ่มๆ หรือหากคุณรู้สึกเหนื่อยล้า ก็สามารถนอนราบลงไปกับพื้นได้เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะเลือกท่าไหน ขอให้เป็นท่าที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย และสามารถคงอยู่ได้สักพักโดยไม่รู้สึกเกร็ง เมื่อคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆ ปล่อยเปลือกตาของคุณให้ปิดลงอย่างนุ่มนวล หากคุณไม่สะดวกใจที่จะหลับตา ก็สามารถทอดสายตาลงต่ำ มองไปยังจุดใดจุดหนึ่งบนพื้นอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องจ้องมอง ช่วงที่ 1 การกลับมาสู่ลมหายใจ Returning to the breath ณ วินาทีนี้ ไม่มีอะไรที่คุณต้องทำ ไม่มีที่ไหนที่คุณต้องไป มีเพียงแค่คุณกับพื้นที่ตรงนี้ และลมหายใจของคุณเท่านั้น ลองสังเกตลมหายใจของตัวเองดูสิครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงอากาศที่ค่อยๆ เคลื่อนผ่านปลายจมูก ผ่านลำคอ ลงไปจนเต็มท้อง รู้สึกถึงหน้าท้องที่พองตัวขึ้นอย่างช้าๆ และเมื่อผ่อนลมหายใจออก สังเกตถึงหน้าท้องที่ค่อยๆ ยุบลง ลมหายใจอุ่นๆ ที่เคลื่อนผ่านออกมาทางปลายจมูก ไม่ต้องพยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงจังหวะการหายใจใด ๆ ทั้งสิ้น เพียงแค่เฝ้าดู รับรู้ เหมือนเราเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา หายใจเข้า รับรู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รับรู้ว่ากำลังหายใจออก
หากมีความคิดใด ๆ ผุดขึ้นมาในระหว่างนี้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาของจิตใจ ก็เพียงแค่รับรู้ว่ามีความคิดเกิดขึ้น แล้วค่อยๆนำความสนใจของคุณกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องตำหนิตัวเอง ไม่ต้องหงุดหงิด จิตที่วอกแวกก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง การที่เรานำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจได้ครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นคือการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง ราวกับว่าคุณกำลังสูดเอาความสดชื่น ความมีชีวิตชีวาเข้ามา และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ราวกับว่าคุณกำลังปล่อยวางความเหนื่อยล้า ความกังวล และภาระต่างๆ ที่แบกเอาไว้ ให้มันไหลออกไปพร้อมกับลมหายใจ ทำแบบนี้อีกสัก 2-3 ครั้ง หายใจเข้า รับเอาพลังงานที่ดี หายใจออก ปลดปล่อยความตึงเครียด
ช่วงที่ 2 การสำรวจและผ่อนคลายร่างกาย Progressive Body Scan and Relaxation ตอนนี้เราจะค่อยๆ เคลื่อนความสนใจของเราไปตามส่วนต่างๆ ของร่างกาย เพื่อเชิญชวนให้กล้ามเนื้อทุกส่วนได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่
เริ่มต้นจากการนำความสนใจไปที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างของคุณ สัมผัสถึงจุดที่ฝ่าเท้าของคุณแตะอยู่กับพื้น หรือหากคุณนอนอยู่ ก็สัมผัสถึงน้ำหนักของเท้าที่วางอยู่ ลองรู้สึกถึงอุณหภูมิของฝ่าเท้า รู้สึกถึงผิวสัมผัสของถุงเท้าหรืออากาศที่อยู่รอบๆ ค่อยๆ ขยับนิ้วเท้าของคุณช้าๆ แล้วปล่อยให้มันได้พักผ่อน ปล่อยให้ความรู้สึกผ่อนคลายแผ่ซ่านไปทั่วทั้งฝ่าเท้า ข้อเท้า จากนั้นเคลื่อนความสนใจขึ้นมาที่น่องและหน้าแข้ง หากมีความตึงเครียดใด ๆ สะสมอยู่ในบริเวณนี้ ลองจินตนาการว่าลมหายใจออกของคุณ ได้ช่วยพัดพาความตึงเครียดนั้นให้สลายหายไป รู้สึกถึงกล้ามเนื้อน่องที่อ่อนนุ่มลง เลื่อนขึ้นมาที่หัวเข่าและต้นขา ต้นขาเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ทำงานหนักเพื่อเรามาตลอดทั้งวัน ส่งความขอบคุณไปยังกล้ามเนื้อส่วนนี้ และอนุญาตให้มันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ รู้สึกถึงน้ำหนักของต้นขาที่ทิ้งลงไปบนเก้าอี้หรือบนพื้น รู้สึกถึงความหนัก ความอบอุ่น และความผ่อนคลายที่ค่อยๆ เพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้นำความสนใจมาที่บริเวณสะโพกและกระดูกก้นกบ นี่คือฐานที่รองรับร่างกายส่วนบนทั้งหมดของเรา สัมผัสถึงความมั่นคงของจุดนี้ ปล่อยให้กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกและแก้มก้นได้คลายตัวลง จากนั้นค่อยๆเลื่อนความสนใจขึ้นมาตามแผ่นหลังของคุณ เริ่มจากหลังส่วนล่าง ค่อยๆไล่ขึ้นมาที่หลังส่วนกลาง ไปจนถึงหลังส่วนบน สังเกตถึงแนวกระดูกสันหลังที่ตั้งตรงอย่างสง่างามหากคุณนั่ง หรือแนบสนิทไปกับพื้นหากคุณนอน ปล่อยให้กล้ามเนื้อสองข้างกระดูกสันหลังได้คลายตัว รู้สึกราวกับว่าความตึงเครียดที่อาจสะสมอยู่บริเวณบ่าและไหล่กำลังละลายหายไป ปล่อยให้หัวไหล่ทั้งสองข้างของคุณทิ้งตัวลง ปล่อยวางภาระหนักอึ้งที่คุณอาจแบกไว้โดยไม่รู้ตัว รู้สึกถึงความเบาสบายที่เข้ามาแทนที่ ความผ่อนคลายนี้กำลังไหลผ่านลงไปตามแขนทั้งสองข้าง ผ่านข้อศอก ไปจนถึงข้อมือ ฝ่ามือ และปลายนิ้วทุกนิ้ว
นำความสนใจกลับมาที่ลำคอและใบหน้า คลายกล้ามเนื้อบริเวณลำคอและท้ายทอย ปล่อยให้ศีรษะของคุณได้สมดุลอยู่บนลำคออย่างสบายๆ คลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ผ่อนคลายหน้าผาก ปล่อยให้คิ้วทั้งสองข้างแยกออกจากกัน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตา ผ่อนคลายแก้ม คลายการขบกราม ปล่อยให้ริมฝีปากเผยออกจากกันเล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติ รู้สึกถึงใบหน้าที่อ่อนโยนและสงบนิ่งของคุณในขณะนี้ ทั่วทั้งร่างกายของคุณ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า กำลังรู้สึกผ่อนคลาย หนักสบาย และสงบอย่างยิ่ง
ช่วงที่ 3 การหยั่งรากสู่แก่นโลก Progressive Grounding ณ สภาวะที่ร่างกายและจิตใจของคุณผ่อนคลาย และเปิดรับอย่างเต็มที่นี่เอง เราจะเริ่มต้นการเดินทางที่สำคัญที่สุดในวันนี้ การเดินทางเพื่อเชื่อมโยงกับพลังแห่งผืนดิน ขอให้คุณนำความสนใจทั้งหมดกลับไปที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างอีกครั้งหนึ่ง สัมผัสถึงการเชื่อมต่อระหว่างฝ่าเท้าของคุณกับพื้น ไม่ว่าจะเป็นพื้นห้อง พื้นดิน หรือแม้แต่พื้นอากาศที่คุณจินตนาการขึ้น รู้สึกถึงการรองรับที่มั่นคง โลกใบนี้กำลังรองรับคุณอยู่เสมอ ตอนนี้ขอให้คุณใช้พลังแห่งจินตนาการ จินตนาการอย่างนุ่มนวลว่า จากกลางฝ่าเท้าของคุณทั้งสองข้าง มีรากแก้วเล็กๆ เริ่มงอกออกมา รากที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต ค่อยๆชอนชัยผ่านพื้นรองเท้า ผ่านพื้นห้อง ลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง มองเห็นภาพรากของคุณ มันอาจจะมีสีน้ำตาลเข้มเหมือนดิน หรืออาจจะมีสีทองเรืองรอง เป็นรากในแบบของคุณเอง รากเหล่านี้แข็งแรงและยืดหยุ่น มันค่อยๆหยั่งลึกลงไป ผ่านชั้นดินชั้นแรกที่อ่อนนุ่ม รู้สึกถึงความเย็นและความชุ่มชื้นของดิน รากของคุณกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ลึกลงไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รากของคุณอาจจะพบเจอกับก้อนหินเล็กๆ แต่มันก็สามารถที่จะเลี้ยวหลบ หรือค่อยๆชอนชัยผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ไม่มีสิ่งใดเป็นอุปสรรค มีแต่การเติบโตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น รากของคุณยังคงหยั่งลึกลงไป ผ่านชั้นดินเหนียวที่หนาแน่น ผ่านชั้นหินที่แข็งแกร่ง รากของคุณแข็งแรงกว่านั้น มันสามารถแทรกตัวผ่านไปได้ และในขณะเดียวกัน รากฝอยเล็กๆ ก็เริ่มแตกแขนงออกไปด้านข้าง สานต่อกันเป็นเครือข่ายที่กว้างขวาง สร้างความมั่นคงให้กับคุณมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ รากของคุณหยั่งลึกมาก ลึกจนไปสัมผัสกับสายน้ำใต้ดิน สัมผัสถึงพลังงานอันเย็นฉ่ำและบริสุทธิ์ของน้ำ รากของคุณดูดซับเอาความสดชื่น ความชุ่มชื้น และพลังแห่งการชำระล้างนี้ไว้ และรากของคุณก็ยังคงเดินทางต่อไป ลึกลงไปเรื่อยๆ ผ่านชั้นต่างๆของเปลือกโลก เดินทางเข้าใกล้ใจกลางของโลก ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานอันอบอุ่น และมั่นคง จนในที่สุด รากของคุณก็ได้หยั่งลึกลงไปถึงแก่นกลางของโลก จุดที่เป็นหัวใจของดาวเคราะห์ดวงนี้ จุดที่เต็มไปด้วยพลังงานที่เข้มข้น อบอุ่น และเปี่ยมด้วยความรักอันไม่มีเงื่อนไข รู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์นี้ คุณ และโลก เป็นหนึ่งเดียวกัน คุณได้รับการโอบอุ้ม ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก
ช่วงที่ 4 การฝึกจิตใต้สำนึกและการรับพลังงาน Training the subconscious and receiving energy ในขณะที่รากของคุณเชื่อมต่ออย่างมั่นคงกับแกนกลางของโลก ให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการว่า คุณกำลังดูดซับเอาพลังงานอันแสนวิเศษ จากใจกลางของโลก ผ่านเข้ามาทางรากของคุณ รู้สึกถึงพลังงานแห่งความมั่นคง ความหนักแน่น ความไม่หวั่นไหว ไหลผ่านรากของคุณขึ้นมา ค่อยๆเดินทางขึ้นมาสู่ฝ่าเท้าของคุณ พลังงานนี้เป็นเหมือนกระแสธารอันอบอุ่น ที่ค่อยๆเติมเต็มฝ่าเท้าและข้อเท้าของคุณ
หายใจเข้าอีกครั้ง ดูดซับเอาพลังงานแห่งความอดทนและความแข็งแกร่ง เหมือนดั่งภูผาที่ไม่เคยสั่นคลอน พลังงานนี้ไหลขึ้นมาเติมเต็มที่น่องและต้นขาของคุณ ทำให้ขาทั้งสองข้างของคุณรู้สึกหนักแน่น มีพลัง พร้อมที่จะยืนหยัดในทุกสถานการณ์ หายใจเข้า ดูดซับเอาพลังงานแห่งการหล่อเลี้ยง และความอุดมสมบูรณ์ เหมือนดั่งผืนดินที่ให้กำเนิดชีวิตนานับประการ พลังงานนี้ไหลขึ้นมาสู่บริเวณสะโพก ลำตัว และช่องท้อง เติมเต็มคุณด้วยความรู้สึกเพียงพอ ความรู้สึกปลอดภัย และความรู้สึกว่าคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตอยู่เสมอ
พลังงานอันแสนวิเศษนี้ยังคงไหลเวียนขึ้นมา ผ่านแผ่นหลัง ทำให้กระดูกสันหลังของคุณรู้สึกแข็งแรงและตั้งตรง ไหลผ่านหน้าอก ทำให้หัวใจของคุณรู้สึกอบอุ่นและเปิดกว้าง ไหลผ่านบ่าและแขน ทำให้คุณรู้สึกมีพลังที่จะสร้างสรรค์และโอบกอด พลังงานไหลขึ้นไปที่ลำคอและศีรษะ ทำให้ความคิดของคุณปลอดโปร่ง ทำให้จิตใจของคุณสงบนิ่ง ตอนนี้ ทั่วทั้งร่างกายของคุณ ทุกอนูเซลล์กำลังสั่นสะเทือนไปด้วยพลังงานแห่งความมั่นคง ความสงบ และความแข็งแรงจากผืนดิน นี่คือสภาวะที่เป็นธรรมชาติของคุณ สภาวะแห่งการหยั่งรากที่มั่นคง และการที่คุณได้สร้างภาพและสัมผัสความรู้สึกนี้ซ้ำๆ คือการฝึกจิตใต้สำนึกที่ทรงพลังที่สุด เป็นการบอกกับส่วนที่ลึกที่สุดในตัวคุณว่า ฉันปลอดภัย ฉันมั่นคง ฉันได้รับการสนับสนุน ฉันสามารถยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์
จิตใต้สำนึกของคุณเปรียบเสมือนผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ และความคิดความรู้สึกที่คุณมอบให้มัน ก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ วันนี้เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่นคง ความเชื่อมั่น และความสงบลงไป และเมื่อเราทำเช่นนี้บ่อยๆ เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงในใจเรา ช่วงที่ 5 การบูรณาการและกลับคืนสู่ปัจจุบัน Integration and Returning ตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะค่อยๆนำพาสติกลับคืนสู่ปัจจุบัน โดยยังคงรักษาความรู้สึกอันแสนวิเศษนี้ไว้
รากของคุณยังคงเชื่อมต่อกับแก่นโลก แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า การเชื่อมต่อนี้ไม่ได้หายไปไหน มันจะอยู่กับคุณเสมอ เป็นสายใยที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยสนับสนุนคุณในทุกย่างก้าว ค่อยๆนำความสนใจของคุณกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ นำความสนใจกลับมาที่ร่างกายของคุณ รู้สึกถึงน้ำหนักของร่างกายที่อยู่บนเก้าอี้ หรือบนพื้น เริ่มขยับร่างกายอย่างช้าๆ และนุ่มนวล อาจจะเริ่มจากปลายนิ้วมือและนิ้วเท้า ค่อยๆ หมุนข้อมือและข้อเท้าเบาๆ อาจจะยืดแขนบิดตัวเล็กน้อย เหมือนกับตอนที่คุณตื่นนอนในตอนเช้าที่สดใส ทำทุกอย่างตามที่ร่างกายของคุณเรียกร้อง ด้วยความรักและความอ่อนโยน
และเมื่อคุณพร้อมไม่ต้องรีบร้อน ให้ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ กลับมาสู่การรับรู้ในห้องนี้อีกครั้ง แต่เป็นการกลับมาด้วยมุมมองใหม่ โดยความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกของคนที่หยั่งรากอย่างมั่นคง ขอให้คุณนำความรู้สึกนี้ติดตัวไปตลอดทั้งวัน ไม่ว่าคุณจะเดิน จะนั่ง จะพูดคุยกับใคร ขอให้คุณระลึกไว้เสมอว่า ใต้ฝ่าเท้าของคุณมีรากที่มองไม่เห็นอย่างลึกลงไปในผืนดิน คอยส่งมอบความมั่นคง และพละกำลังให้กับคุณอยู่เสมอ และจงจำไว้ว่า รากในใจนี้ โปรแกรมสมองให้ยืนหยัด ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกันในวันนี้ ขอให้คุณมีวันที่ยอดเยี่ยม เปี่ยมไปด้วยพลังและความสุข ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณสามารถสร้างสรรค์ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง และจากการโปรแกรมจิตของช่อง Mind Vista ของเราครับ และพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีครับ